ตื่นหรือยังครับ
ตื่นแล้ว
พี่ลิตาตื่นหรือยังคะ
ตื่นแล้วค่ะ
ตื่นแล้วมาปลุกน้องเหรอ มาปลุกน้องทำไมคะลูก
น้องอ่ะก็น้องก็นอนน้องก็นอนสักทีก็น้องอ่ะนอนนอนหลับตาไปได้เลยค่ะ
เหรอคะ พี่ก็เลยมากวนน้องใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ คุณกวนน้อง
เหรอ
ค่ะ
มากวนน้องทำไมอ่ะ
หนูอยากเล่นกับหนู
น้องเพิ่นกระได จุบเก็บน้องอยู่เบิดมือ จะเป็นดูจุบ เอ้ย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 เบิ่งน้องกระได อ่ะกวนน้องค่ะ เอากล่อมน้องด้วยลูกกล่อมน้องด้วยเร็ว
พี่ใครกลัวตรงนี้อ่ะ
เอาก็ป้าไง ป้าหมูกลับแล้วค่ะ
ป้าหมูอ่ะ
ตื่นขึ้นก็ว่าหอมแก้มน้องแล้วเด้น้องคนตื่นขึ้นแล้วก็นอนอีกแล้ว ไหนลิตามาจุ๊บจุ๊บน้องอีกทีสิ อาเกียวร้องเพลง
หมูปังอ่ะหมูปัง หมู ปังเออ
หันหน้ามาสิ
อ่ะหมูปังเออ
เมื่อคืนนาริตาฝันไหม
อ่ะหมูปัง เออเออ
เมื่อคืนหนูฝันไหมลูก หนู
อ่ะหมูปังเออเออ อ่ะหมูปังเออเออเออ
โอ้ยผมเบิ่งน้องหัวขวัญเลยลิตาลิตาดูน้องน้องยิ้มใส่ลิตาด้วย
อ่ะหมูปังเออเออ เอออ่ะหมูปังเออเออ เอออ่ะหมูปังเยอะเออ
อุ้ย อาเกียวคนหล่อใครจะไปกรุงเทพครับ
เออ นาริตะมา
ฮะ
นาริตะก็ไป
จะไปกับใคร
กับแม่
แม่จะมารับเหรอ
แม่ก็มานะ
เอ้าแล้วไม่กลัวป้าเครียดเหรอ
โอเค
ป้าจะไม่เหงาเหรอเมื่อคืนลิตาถามป้าว่าถ้าลิตาไปนอนกับแม่ป้าจะไม่เครียดเหรอจะไม่เหงาเหรอเห็นว่า
ป้าเหงาไหมที่บ้านนะ
ไม่เหงาหรอกลูกป้าอยู่กับลุงได้ค่ะลูกลิตานอนกับแม่เลยนะ
ค่ะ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 แม่
ค่ะลูก
ค่ะลูก น้องเกี่ยวไปไหม
ค่ะ
น้องเกี่ยวกับพี่ไหม
อะไรลูก
น้องไปกับพี่ไหมล่ะ แล้วไปกับพี่กับผม
น้อง จุ๊บโอ๊ย
น้องไปกับ
โอ๊ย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 จะทับข้างลูกจะทับข้างหน่อย เกี่ยวไปไหมครับผม
น้องก็ไปครับผมขอโทษนะครับผม
ขอโทษนะครับผมพี่ว่าขอโทษนะครับผม นาริตาหน้าเหมือนใครนะ
น้องหมาลาลาลา
หน้าเหมือนยายเทพไหม โอ้ยจุ๊บปาก
ไม่
นายเขาไม่ใช่เทพค่ะเว้ย เป็นไม่ใช่เทพหน่อยก็ยกมือขึ้น ไม่ใช่เทพหน่อยแล้วเนี่ย อันนี้พูดอะไรนี่มันยังเกี่ยวมาเลย
ป้าพูดไม่พอมาไม่นาน
อะไรคะ
มาไม่นาน
รักค่ะลูก เอาขึ้นมาป่าพูดพอ อุ้ยดูน้องเกียวสิน้องเกียวว่าพี่ลิตาครับผมจะไปกรุงเทพแล้วนะพี่ลิตา
ไม่อยากลง
เอาลุงอาบน้ำนี่นะพี่น้องเถอะ ค่ะทำประเทศยังผิดป่าเราเนี่ยเป็นเสียงสีละ อุ้ยพี่ลิตาร้องไห้ทำไม เกียวบอกพี่ลิตาอย่าร้องไห้สิ พี่ลิตาอย่าร้องไห้มันไม่สวยนะพี่ลิตานะ บอกที่พี่ลิตาป้ารักพี่ลิตามากนะ พี่ลิตาอย่าร้องไห้สิเดี๋ยวเกียวร้องตามนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ใครจะเล่นคะ วันนี้วันอะไรคะลูกลิตา ลิตาอะไรคะ
วันหยุด
วันหยุดจะเล่นกับใครคะ
เล่นกับปีเตอร์
พี่โต้ยังไม่มาเลยกับใครอีกคะ
กิน
พี่กินเหรอ อาเกียวจับมือป้าทำไมครับจับมือพี่ลิตาหน่อยสิว้ายคนหล่อๆเนี่ย อันนี้ก็คนฉวยๆเนี่ย คนสวยจังเลย ไปดูสิลุงอาบน้ำเสร็จหรือยัง ไปดูลุงในห้องน้ำลูกนะ ไปเรียกหาลุงนะลุงเสร็จหรือยัง พี่ตาถอด เพิร์ดไหมลูก เพิร์ดล้นไหมน่ะ โอเคครับผมพี่ลิตาไปเรียกลุงที่ลุงเสร็จหรือยังคะพี่ลิตาครับผม ตึงตึงตึงตาลาลิงตึงตึง พี่ลิตาทำอะไรคะยิ้มหน่อยครับลูกยิ้มหน่อยรอหน่อย อะไรคะ
ตรงนี้ฟองจริงๆเดี๋ยวเขาปวด
ไหน FC อุ้ยอุ้ยอุ้ย FC ฝากมาให้ลิตานั่นน่ะ ลิตาเอาไปเล่นข้างนอกก็ได้ลูกไป
ไปแกล้งดูเลย
เอาไปแกล้งลุงเลยลุงอยู่ในห้องน้ำข้างบนบ้าน ไปดูสิไปเรียกลุงดู ไปแล้วแพมเพิร์ดหล่นด่าลูกลูก ลิตาถอดแพมเพิร์ดก่อน
ไม่ถอดก็ได้ ไม่ถอดก็ได้นะ
ค่ะ เอาไปเล่นตรงนั้นเลยลูก